เออก็มีแบบหลาย ๆ คนมาโชว์ร้องเพลงอย่างเงี้ย
เออหลายๆ
แต่รู้สึกว่า เฮ้ยแสนเก๋อะ
อะไรนะ
แสนเก๋
แสนเก๋
แสนเก๋มาก
แสนเก๋จริง ๆ เลยนะจ๊ะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือปกติอาก็เห็นมามากสุดก็สี่ห้าคนนะที่มา a cappella อะไรต่อมีอะไร
ใช่
แต่วันนี้มาเยอะจริง ๆ โอ้
วันนี้มากันแบบ
รถหกล้อนะคะ
วันนี้ลองนับนับกันประมาณสักร้อยกว่าคนอ่ะ
ไม่ถึงอ่ะ เอาเอาให้มันเอาให้มันจริงจังหน่อยเดี๋ยวถามพวกน้องดีกว่าว่ามากี่คนนะคะ
อ๋ออ๋อไม่ถึง อ๋อโอเคโอเค
วันนี้วันญาติเดี๋ยวขอเปิด
ค่ะ
jingle นิดนึง
พบญาติ
เราเกือบสิบแล้วอะ
อืม
เออไม่ใช่
เป็น Got Talent ใช่ไหม
วันนี้ Got Talent เราอยู่ไหนล่ะ
ที่ไหนอะอ๋อเป็นเป็นวันนี้เป็น Got Talent
ขอโทษทีนะ
ไก่คุ้ย Got Talent
ก็ talent นะจ๊ะ ก็มีคนที่มี talent มากมายนะมาออกรายการของเรา วันนี้เนี่ยก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งมีทั้งนักร้องนักดนตรีนักแสดงผู้กำกับเบื้องหลังอะไร
มากันครบแน่นไปหมดเลิศเลอแล้วเกินคุณอาขา
จ้าขอคุยหน่อยต้อนรับน้องๆจากมหาวิทยาลัยศิลปากร สวัสดี
สวัสดีครับ ข้างหลังรัวมือใหญ่มากจริงๆบอกตรง
พี่ขนุนข้างหลังเต็มไปหมดเลย
ข้างหลังไม่ใช่ผีขนุนค่ะแต่เป็นทีมเชียร์ของเขาคุณอาขา
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
นะคะ
จะล้ม
เอาอย่างนี้
หลังสุดเต้นแรงไปไหมคะ หลังสุดเต้นแรงไปนิดโอ้แต่ละหน้าตาน่ากินจังเลยนะคะ
เออเข้าไปดิวหน่อย พวกนี้นี่มากันเยอะแยะ เดี๋ยวพวกเขาจะเข้ามาคุยด้วย
แต่นี่เป็นทีมร้อง
อ้าวทีมอะไรนะ
ทีมร้อง
เดี๋ยวก่อนมาจากคณะไหนแล้วก็มีโปรเจกต์อะไรกัน ก็ talent อะไรกัน
มาจากคณะดุริยางคศาสตร์ศิลปากรครับ
มาคณะเดียว
สาขาครับ
สาขาเชิงพาณิชย์ครับ
อ่า
เชิงพาณิชย์
เชิงพาณิชย์
ยังไงอ่ะ
โอ้เนาะ
เชิงพาณิชย์ก็จะครอบคลุมกระบวนการดนตรีเบื้องหลังทั้งหมดเลยครับ
การผลิตดนตรีอะไรประมาณนี้ฮะ
ใช่
อ่า
อืมแล้วมันมีเชิงอื่นอีกเหรอ
แล้ว มีเชิงอื่นด้วยไหม
ก็มีสาขาแจ๊สค่ะ
อ๋อมีแจ๊สมีอะไรอย่างนี้
เราก็ cooperate กันภายใน
แล้วก็จะมีสาขาการแสดงดนตรีนะฮะ
คลาสสิกนั่นเอง
อ๋อ ก็หมายความว่าก็คือเอาไว้ไปทำร่วมกับอย่างอื่นๆเขาจะเรียกว่าเชิงพาณิชย์ใช่ไหมที่เป็นแบบทำค้าขายเรื่อง
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้
ใช่
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้
อ๋อก็ก็เก๋ๆเนาะ
ครับ
เออเออเขาก็แยกย่อยละเอียดดีเนาะวันนี้มาเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแต่คณะดุริยางคศิลป์
ใช่ เออ
ศาสตร์ครับศาสตร์
เออดุริยางคศาสตร์ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
มีอีกหนึ่งคณะด้วยเป็นคณะ ไอ ซี ที ใช่ไหมคะ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวจะเข้ามาทำอะไรด้วยกันคะ
ก็เราทำละครเวทีด้วยกันค่ะ
เออโดยส่วนพวกหนูนี้รับ
ฝั่งเรา
ฝั่งเรารับผิดชอบด้านดนตรีประกอบแล้วก็ sound
แล้วก็การร้องเพลงเพลงด้วย
เพลงธีมของเรื่องนี้เลย
อ๋อเรื่องนี้ชื่อเรื่องอะไร
A Midsummer Night's Dream
A Midsummer Night's Dream
อ่า
บทละคร
ของ
ต้นฉบับของเชค
เชคสเปียร์
เอามาทำใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ขนลุกสู้สู้เลยอ่ะ
โอ้กลัวเนาะ
ตื่นเต้น นา
นึกว่าปวดอุจจาระ
ไม่ใช่ตื่นเต้นน่ะ
อ๋อตื่นเต้นใช่ไหมแล้วเขาเอามาเขาเอาบทประพันธ์ของเชคสเปียร์มาทำเป็นละครเวทีเล่นที่ไหนเมื่อไหร่ยังไง
รายละเอียดตรงนี้เนี่ยนะครับ
อ๋อไม่รู้อะไรเลยคือพวกเอางี้คือพวกหนูคือคือคือเราจะได้ฟังผลงานของหนูในละครเวทีเรื่องนี้
ใช่ค่ะ
พวกหนูเป็นพวกทำ
ดนตรี
ดนตรีเบื้องหลังด้วยแล้วก็เล่นด้วยเล่นด้วยแล้วก็ทำด้วย
แสดงด้วยเหรอ
แสดงไม่ไม่แสดงครับ
แล้วทำอะไร
ก็คือไปร้องร้องในตอนที่เขาเล่นละครเวทีกันอยู่
ร้องบันทึกเสียง
บันทึกเสียงเอาไว้
บันทึก
เสียงเอาไว้แล้วก็ไปเปิดใช้
แล้วไปเปิด
อ๋อแล้วก็มีมีเสียงประกอบเสียงอะไรต่างๆนานาเสียงแก้วแตกแก้วหล่น
คงละครังกุ้งกิ้งกิ้งอะไรอย่างนั้น
หมดเลย
หมดเลย
พวก sound effect ต่างๆเนาะอ๋อเป็นพวกหนูเป็นคนรับผิดชอบทีนี้เอากีตงกีตาร์เอาเอามาทำไม
ก็นี้ก็มาเล่นจะมาเล่น
จะมาเล่นเพลงที่เราจะได้ฟังในละครเหรอ
อ่า
เออเอออ่ะ
อยากฟัง
ฟังหน่อยฟังหน่อย
คนนี้ใส่
จ้าใส่
ไม่รู้ชื่อเลยสักคนเดียว
เออบอกชื่อกันได้ไหม
ไม่แนะนำตัวเลย
ปีไหนสาขาไหน
ชื่อไตเติ้ลนะคะยานิสาสุภพงศ์ค่ะเรียนปีสองสาขาแจ๊สค่ะ
ครับชื่อธีรวัตรศรีสุรางนะครับเรียนสาขาเชิงพาณิชย์ครับปีสี่ครับ
ครับชื่อชนะชัยดินจันทรานะครับชื่อตองครับเรียนสาขาเชิงพาณิชย์ปีสองครับ
นี่นี่เชิงอะไรรู้ไหม
เชิงอะไรคะ
เชิงตะกอนนะคนนี้
แรง
ของบุกโกเป็น
แรงมาก
เป็นเอ่อเชิงเชิงค้าขาย
เชิงค้าขายขายอะไรขายอะไร
ดึกๆก็จะไปยืนอยู่ถนนคนยืน
อ๋อ
ถนนคนยืน
เขามีแต่ถนนคนเดิน
อันนี้ไปยืนไงถือถุงอยู่
แถวมักกะสันก็มีอ่ะน้องอีกคนนึงเหรอจ๊ะ
ครับผมชัยพลสัตยพัฒน์ไพบูลย์ครับชื่อโอครับเอ่อเรียนเชิงพาณิชย์ปีสองเหมือนกันครับ
คุณโอนะ
ยิ้มไม่ได้นะตึงแผลใช่ไหม
ฉีดโบท็อกซ์มาเหรอ
เจ็บครับ
เป็นอะไรมาล่ะ
ก็โกนหนวดแล้วก็เป็นสิวแล้วก็แกะสิวอีกครับ
ชีวิตชีวิตลำเค็ญมากเลย
นี่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเยอะมากเลยนะเธอชีวิตเธอเนี่ย
ความทุกข์
เราต้องมาฟังที่เขาแสดงแสดงร้องเพลงกันนะคะคุณอันเนาะ
อ่าหน่อยเขาฟังหน่อยอันนี้เป็นเพลงอะไรร้องตอนไหนขึ้นมาตอนไหนของ
เพลงอะไรคุณ
ชื่อดอกไม้มนตราครับ
ดอกไม้มนตราว่ะเออเออเออ
เป็นมันเอามาจากเป็นจุดกำเนิดของละครเรื่องนี้ครับเป็น
มันจุดที่ทำให้เกิด
ดอกไม้บนตราตัวนี้เนี่ยจะเป็นต้นเหตุ
ต้นเหตุ
ของเรื่องราววุ่นวายอลหม่านทั้งหลายแหล่ในละครเวทีเรื่องนี้
ว่าวุ่นวายยังไง
ใช่
เออเออ
ครับผม
ลองสี
เพราะมาก
ยังครับยัง
ก็มันมีเสียงออกมา
ฉันคิดเสมอว่าฉันคือคนคนเดียวที่ถูกสาปไว้ให้อยู่บนโลกนี้โดยไม่มีใครข้างกายอยากจะอ้อนวอนต่อฟ้าช่วยส่งเธอลงมาคนที่เขารักฉันคนที่เขารอฉันเหมือนกัน
ฉันเหมือนได้ยิน เสียงเรียกของใครบางคน คนที่เขารักฉัน คนที่เขารอฉัน แล้วฉันก็รอเขาอยู่ตรงนี้ จะมีจริงใช่ไหม คนที่จะตามชีวิตอีกส่วนของฉัน ที่หายไป
แต่มันไม่ง่ายได้อย่างนั้น โชคชะตานั้นทำทุกอย่างให้เราห่างกัน สวรรค์ลิขิตใช่ไหม ฟ้าและดินจงใจ จะกลั่นแกล้งฉันกับเธอแค่ไหน ก็ไม่กลัว ถึงฉันจะยังไม่เจอเธอว่าเธออยู่ที่ไหน ถึงฉันจะยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องตามหา เธอ อยากจะรู้ อยากจะรู้ ฉันไม่ยอมตัดใจ แม้ลำบากแค่ไหน เหมือนฉันโดนสะกดไว้โดยเวทมนต์จากดอกไม้ ที่มันทำให้คนรักกัน ที่มันทำให้ฉันรักเธอ และฉันมั่นใจเสมอว่าเธอเกิดมาเพื่อฉันแต่มันไม่ง่ายได้อย่างนั้น โชคชะตานั้นทำทุกอย่างให้เราห่างกัน สวรรค์ลิขิตใช่ไหม ฟ้าและดินจงใจ จะกลั่นแกล้งฉันกับเธอแค่ไหน ก็ไม่กลัวถึงฉันจะยังไม่เจอเธอว่าเธออยู่ที่ไหน ถึงฉันจะยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องตามหา เธอ อยากจะรู้ อยากจะรู้ ถึงฉันจะยังไม่เจอเธอว่าเธออยู่ที่ไหน แม้มันจะไกลสักเท่าไหร แต่ฉันก็ยังจะตามหา เธอ อยากจะรู้ อยากจะรู้ ไม่ว่าเธออยู่ไหน เธออยู่ไกลเท่าไร ก็จะหาให้เจอ ดอกไม้มนตราที่ฝัน คงไม่แค่พลังเพลอ เพราะช่วยฉันและเธอ ให้ได้รักกัน ถึงฉันจะยังไม่เจอเธอว่าเธออยู่ที่ไหน ถึงฉันจะยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมต้องตามหา เธอ อยากจะรู้ อยากจะรู้
เก่งมากอ่ะ
แบบตอนแรกนึกว่าท่านคณบดี
ใช่ ตอนแรกเนี่ยเอ๊ะเป็นแบบว่ามาเป็นคุมคุมนักเรียนหรือเปล่า
นึกว่า นึกว่าอะไรนึกว่าคุณพ่อมาเข้ามานึกว่าห่วงลูกสาวมาโอ้น้อง
นึกว่าพาคุณพ่อมาด้วย สรุปพอเรา โอ้เสียง
เออน้องร้องเพราะ
เสียงดีมากเลย
นี่ก็มาบึ้งบังบังบึ้งบังแล้วก็ไปไพเราะมาก
ปลื้มปริ่มมากเลยอ่ะ
โอ้เลิศแล้วเพลงมีกี่เพลงอยู่ใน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 
เออ
เพลงธีมเนี่ยเป็น
ละครเรื่องเนี้ย
มีเพลงเดียว
มีเพลงเดียว
เออแล้วมีเพลงประกอบอื่นๆในช่วงอื่นๆอารมณ์ของเรื่องอื่นอีกไหม
ใช่
ก็จะมีครับแต่ว่ามันจะไม่มีอ่าอ่ามันจะไม่มีเนื้อร้อง
ก็มีเพลงประกอบฉากเป็นแบบอะไรพวกนี้
ไม่มีเราเป็นดนตรี
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ดนตรีอย่าง
ใช
เฉยๆนู่นนี่
เดียว
่
นี่นั่น
มีเต็มอยู่หนึ่งเพลง
อืม
มันเลิศเลยจริงๆนะสมศักดิ์ศรีสมเกียรติคณะมาก
เออ ใช่ นะ
เออคราวนี้อย่างนี้มันก็จะหมดช่วงของเวลาเนี้ยคุณอาก็จะเบรกในฐานะที่ละครเรื่องนี้มันเกิดความร่วมมือกันสองของสองคณะเราเนี่ยเป็นตัวแทนจากคณะดุริยางคศาสตร์เนี่ยมีอะไรที่แบบจะเอ่ยหรือว่าอยากจะเชิญชวนให้คนไปดูเพื่อผลงานสนับสนุนผลงานของเราหรือว่าน้องๆนักเรียนที่เขาเป็นนักดนตรีที่เขาสนใจจะเรียนดนตรี
อ่าฮะ อ่า ค่ะ เขาอยากไปดูไง
คณะนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคณะที่น้องอยากจะเข้ามีอะไรที่แบบเฮ้ยพวกเองมาดูสิหรืออะไรยังไงแนะนำพวกน้องไป
แนะนำไปบอกไหม
อ่า ก็อันดับแรกก็ขอเชิญชวนไปรับชมละครนะครับ
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
ค่ะ
อืม
อ่าที่หอประชุมใหญ่ เอ ยู เอ นะครับ
ครับ
อื
ครับผม
ค่ะแล้วก็
ก็อ่ะเชิญก่อน
ผลงานนี้ก็เป็นผลงานที่เราตั้งใจมากนะคะถึงแม้เราจะอยู่แค่ปีสองแต่ก็เราทำเต็มที่ค่ะ
โอ้เต็มที่จริงๆ
ผลงานทั้งหมดเราทำเอง แล้วก็มีที่ปรึกษาคืออาจารย์
เนาะ
อาจารย์จิรัตน์ภาคินพนิกุล
ใช่
อาจารย์ก็มาด้วยนะ
อาจารย์ก็มาครับ
เมื่อกี้ฉันไม่สวัสดีนะฉันนึกว่าเป็นนักเรียนนะ
ฉันได้พบ
เนียนกลืนกลืน
ฉันได้ น้องได้เจออาจารย์แล้ว
สวมหมวกที่สวมหมวก
แล้วอ่ะอาจารย์สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
เออ
สวัสดีอาจารย์แล้ว
อ่ะแล้วสำหรับน้องๆที่เขารู้สึกว่าใฝ่ฝันอยากจะเรียนคณะนี้ต้องทำยังไงบ้างตอนนี้ก็มีแบบว่าการสอบกันไปแล้ว
ค่ะ ก็ตอนนี้เปิดขายใบสมัครอยู่นะคะ ที่คณะดุริยางค์ตรงตลิ่งชันนะคะศูนย์ศูนย์มนุษย์สิรินธรค่ะ
อืม
ครับ
อ๋อตรงไหนอะ
ก็ เข้ามาซื้อใบสมัครได้ตัวเองหรือว่าส่งเป็นไปรษณีย์มาก็ได้ค่ะ
แล้วเขามีเขามีเว็บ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 ของคณะไหมเว็บไซต์
มีเว็บ
ครับ
เป็น
แค่เขียนยังไงเขียนยังไง
เป็น music dot su
ไหวไหมเนี่ย
ac
music dot su dot ac dot th ค่ะ
อะไรนะ
dot ac dot th ค่ะ
อ๋อเออนะน้องๆก็ไปนะมีความใฝ่ฝันนะพี่ๆเขาเก่งเก่งต้องสอบภาคปฏิบัติด้วยใช่ไหม
ใช่
ค่ะมี
ปฏิบัติทฤษฎี
ทฤษฎีแล้วก็โสตทักษะค่ะ
ยากไหมอยากจะรู้เนาะ
ก็ถ้าฝึกฝนมาก็ไม่ยากเกินไปค่ะ
คนไปสอบเยอะกันไหมปีน้องๆอ่ะ
ก็จำได้ว่า
จำได้เยอะนะ
แน่น
เยอะเหมือนกัน
ห้องอุทยานใหญ่ก็แน่นอนเป็น
แน่น
เธอเธอเธอบังคับเพื่อนคนนี้มาด้วยหรือเปล่า นางไม่พูดเลยนะ
เขาตึงแผล
นางไม่พูดเลยอ่ะ
ตึงแผล
นางแบบ
อยู่
มองหน้าเพื่อน
เออนางตึงแผลอยู่ไม่ไม่อย่างนี้ก็คือว่าอย่างนั้นก็ถ้ามีความตั้งใจและพยายามไม่ยากเกินไปหรอกนะฝึกฝนเยอะๆพวกน้องก็ทำมาใช่ไหมวันนี้ขอบคุณนะจ๊ะ
เออ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ
ลา นะจ๊ะเดี๋ยวเอาไปส่งน้องเบรกก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวพวกละครเขาจะมาละ
ช่วงหน้านะละครนะ
เพลงเพราะมากเก่งมากลูก
เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม ไก่
ละครเวที
โอ้เพลงธีมนางเยอะมากจากคณะดุริยางคศาสตร์
ถูกต้องคุณอา
นี่คือหมวดของละครละเมงละครที่ว่านี้ก็คือน้องๆจากไหนจ๊ะ สวัสดีจ้า
ครับผม
ไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร
แนะนำตัวอะไรหน่อย
ก็ได้
เนี่ย
เออ
ให้พี่แหกปากหนูก็ได้ยินพี่แล้วล่ะเออนะคะ พี่ก็ไม่ได้ใส่ดีกว่าอาจจะไม่ใส่เป็นเพื่อนก็ได้อ่ะ
อ่ะชื่อ
อารมณ์เสียไม่ใส่เพื่อนก็ได้บางคนได้ใส่ไม่ได้ใส่จะน้อยใจกันอีก
เออเออเออชื่ออะไรกันบ้างทำอะไรกันบ้าง
ครับผมครับสวัสดีครับ ชื่อตีตี้ครับผมอยู่ ไอ ซี ที สาขาภาพยนตร์ปีสี่ครับ
ตีตี้นะ
ค่ะ ชื่อแนนค่ะ อยู่ ไอ ซี ที สาขานิเทศศาสตร์นะคะ เอกวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ ปีสาม
อืม
ครับ ชื่อเต้นะครับพิสิทธิ์รัตนวันครับ ไอ ซี ที นิเทศศาสตร์ เอกโฆษณาครับ
ปีไหนแล้วลูก
อยู่ปีสามครับ
อ๋อ
ปีสาม
เออทีนี้อย่างนี้คณะ ไอ ซี ที เขาเรียนอะไรอะอยากรู้
อ่าฮะอ่า
จริงๆ แล้วในคณะเราเนี่ยเอ่อ
แบ่งเป็นสาม
สามสาขาครับก็จะมีออกแบบธุรกิจแล้วก็นิเทศศาสตร์ครับ
ใช่
ออกแบบธุรกิจอะไรอ่ะ
อาจจะ เออตัวออกออกแบบครับ ออกแบบก็จะเรียนพวก art ต่างๆ ครับแอนิเมชันเว็บแบบเนี้ยนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวที่ สอง ก็จะเป็นธุรกิจอ่าเพราะปัจจุบันเนี่ยเออเรียกว่าวงการไอทีเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับธุรกิจค่อนข้างมาก
เขาเรียนอะไรบ้างตรงนี้
เออส่วนมากเรื่องของธุรกิจเอ่อการเอาการ apply เอาเรื่องของ ไอ ที เรื่องของศิลปะไปอยู่ในวงการธุรกิจแบบนี้เราจะเห็นว่าปัจจุบันอีคอมเมิร์ซอะไรก็เข้ามาอยู่ในชีวิตของเรามากขึ้นประมาณนี้ครับ
อ
อ๋
ค่ะแต่พวกเรา
ื ม
อ
เรียนสาขานิเทศศาสตร์
ใช่เป็นนิเทศศาสตร์ครับ
ใช่
นี่คือ
นิเทศศ
ครับ
ทุกคน
าสตร์
อ่า ผลงานละครเรื่องนี้มาจากน้อง ไอ ซี ที คณะนิเทศนี่หรอ
ค่ะ
ใช่เป็นสาขา
ใช่สาขา
สาขา
นิเทศศาสตร์ครับผม
สาขาครับ
สาขานิเทศ
นิเทศศาสตร์อ๋อเอ่
ใช
อืม
อเออเข้าใจแล้ว
ถ้าเกิดน้องๆที่ admission อาจจะรู้จักกับคณะเราค่อนข้างดีเพราะว่าอย่างตัวของสาขานิเทศศาสตร์เนี่ยก็เรตติ้งเนี่ยก็คือเป็นอันดับที่น้องๆเลือก admission เนี่ยอันดับเจ็ดของประเทศมาสองปีแล้ว
สองปีซ้อน
โอ้คน
เออแต่
ใช่
ใช่
ก็อยากเข้าเรียนสิเนาะ
ว่าเป็น ตอนสมัยอาเรียนนี่ยังไม่มีนะเพราะจริงๆอาก็ก็เรียนก็เพิ่งจะจบไม่นานอ่ะนะ
ฮะ
เออแต่ทำไมตอนอาเรียนไม่มีอ่ะมีไหม
ถ้า ถ้าคุณอาจบไม่นานน้องก็เรียนอยู่ปีหนึ่งปีสอง
<laughs> เออเออแสดงว่าเป็นคณะใหม่ที่มาแรงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
เออเป็นเรตติ้งอันดับเจ็ดนะ
เพราะว่าเราเป็น ให้เราเป็นนิเทศศาสตร์ที่ไม่ใช่แค่นิเทศทางด้านการสื่อสารแต่เป็นการประยุกต์เอาไอทีแล้วก็ศิลปะของศิลปากรเข้ามาประยุกต์กับนิเทศศาสตร์
อืม อืม
มัน
ด้วย
ซึ่งมันจำเป็นมันจำเป็นนะ
ก็เป็นการรวมเนาะ
ใช่
สุดท้ายเราก็ต้องมาใช้ทักษะ skill เหล่านี้แหละในการทำงานนะ
อืม ถูก ใช
ใช่ครับ
เออ่เออก็เป็นคณะที่น่าสนใจเขาเปิดรับสมัครอะไรไปยัง
อ๋อตอนนี้พอดีวันเสาร์นี้น้องๆรอบโควต้าจะเข้าไปสัมภาษณ์ที่คณะด้วย
อ๋อมีโควต้าด้วยนี่ใช่ไหมสอบตรงอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ อ่าเป็นโควต้าของมหาวิทยาลัยครับเป็นสอบของมหาวิทยาลัย
อืม สมมติถ้าอาเนี่ยอยากจะทำความรู้จักกับคณะเนี่ยจะคลิกเข้าไปดูที่ไหนได้อะ
อ๋อไปที่เว็บไซต์เราได้ครับที่พี่ตี้ที่เว็บไซต์ที่
เอ่อเฟซเฟซบุ๊กนะครับ slash
อ่าเฟซบุ๊กเรา
อ๋อเหรอ
นะครับละคร ไอ ซี ที ศิลปากรครับผมเป็น
อ๋อเข้าไปดูละครก่อนใช่
ภาษาไทย
ใช่เข้าไป
ไหม
ใช่
ดูละครแล้วก็ในละครจะมีเรื่องราวต่างๆใช่หรือว่าจะไป
มีลิงก์ใช่ลิงก์ต่างๆครับผม
อืม
ที่คณะก็จะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ซี ที ดอท เอส ยูดอท
เอส ยูดอท
เอซีดอทที
เอซีดอทที
เอช
เอช
ครับ
ค่ะ
เออเออเออดีหน่อย
ก็เข้าไปดูกันเนาะว่าเผื่อสนใจเพราะน้องๆเดี๋ยวนี้ชอบด้านนิเทศศาสตร์อย่างคุณอาอยากจะเป็น
เออแต่มันก็แบบมีประยุกต์เอาไปทำอะไรต่างๆมากมายเลยนะเพิ่งเจาะลึกมากเลยนะ
นักแสดงนักแสดงอืม ถูกค่ะคุณอา
ใช่
คณะนี้ถามหน่อยคณะนี้เขาทำละครเวทีมากี่ปีละ
ครับ
ปีนี้เป็นปีที่สามค่ะ
ปีนี้ปีที่สามครับผม
เหรอเหรอเออเป็นปีที่สาม ทำไมเขาทำละครเวทีอ่ะ
จริงๆต้องต้องเท้าความให้ฟังก่อนครับว่าอย่างเราตัวเราเป็น ไอ ซี ที ใช่ไหมครับ
ครับ
เรามีด้วยกันสามสาขาเนี่ยแล้วก็ตัวนิเทศศาสตร์ก็เป็นหนึ่งในสาขาละครเวทีเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรารวมองค์ความรู้ทั้งหมดของสามสาขาเพื่อมาทำ
เพื่อมาทำ
เนาะ
ละคร
อืมเพราะ
ฉะนั้นละครเราจะแตกต่างจากที่อื่น
ใช่
เออแตกต่างยังไงเล่าหน่อยสิความแตกต่างมีอะไร
เออ
ต้องต้องให้เอ่อพระนางในเรื่อง
ตีตี้เหรอ
อ๋อนั่นเธอสองคนเป็นพระเอกใน
โอ้ยอ่า
เป็น
ฉันนึกว่า
อ่า
พระเอก
เธอนะ
เพราะเธอเอกฉันเด็
ฉันนึกว่าเธอนะ
ทำไมรู้ไหมตอบพูดมันมีหลักกงหลักการ
นี่ เต้ฉันนึกว่าเธอเพราะว่าหน้าเธออ่ะมันควรจะเป็นพระเอกหรือไม่ก็นางเอกนะ
เออ
อ๋ออิ่มบุญ
นางเอก
จริง
ครับคุณนะ
ก็คุณต้องใส่วิกอ่ะเธอควรจะเล่นเป็นพระเอกนางเอกในตัวเดียวกัน
จริง จริงแล้วเล่นหันซ้ายเป็นนางเอกหันขวาเป็นพระเอก
อันนั้นคาบาเร่โชว์
อ๋อ
เออเออ
เดี๋ยวปีหน้านะครับปีหน้าจะลง cast
ปีหน้าปีหน้า
เออพี่น้าลอง
นะครับ
เออ
แคสดูสิเธอยังไง
อ่ะแล้วเล่าซิเล่าซิพระนางยังไง
ครับก็เดี๋ยวบอกก่อนก็คือเราไม่ได้เล่นคู่กัน
เออ
ค่ะ
ครับผมคือฝั่งผมผมจะเล่นเป็นราชาพูดพรายครับผมส่วนแนน
เออ
เป็นแบบฝ่ายมนุษย์อันนี้เป็นอมนุษย์ค่ะ
ฉันชอบอาบมนุษย์ฉันไม่ชอบมนุษย์
เพราะเขาเป็นช้างเขาจะ
ฉันชอบอาบมนุษย์อ่ะ
เขาจะมีบุตรกับมนุษย์ไม่ได้
อ่ะเมามอยสิอ่ะมนุษย์กับมนุษย์แตกต่างกันยังไงในเรื่องราว
อ่ะเอา
ในเรื่องราวก็เดี๋ยวขอแบ่งก่อนเลยมันมีสามกลุ่ม
เธอจะแบ่งกี่กลุ่มก็เธอก็แบ่งเถอะ
แล้วก็มีคือกลุ่มมนุษย์แล้วครับผมแล้วก็กลุ่มภูตพรายเป็นราชินีกับราชา
อ่า
อันนี้จุดเด่นของเรื่องเหรอ
ครับผมแล้วก็จะมีฝั่งที่เป็นสมุนไพรอีก
ชาวบ้าน มีสมุนไพรด้วย
สมุนไพรด้วย
เอ๊ะเรายังไม่ได้บอกชื่อละครเราใช่ไหม
ใช่
เออเออ
A Midsummer Night's Dream ครับ เป็นบทประพันธ์ของวิลเลียมเชคสเปียร์
เชคสเปียร์ค่ะ
เราเอามาแปลแล้วก็ดัดแปลงใหม่ในแบบฉบับของเรา
แปลเพื่อเล่นปีนี้โดยเฉพาะครับ
อ๋อท้องเรื่องก็จะเป็นแบบว่ามนุษย์กับไม่มนุษย์
ใช่
ใช่
อย่างนี้แยกฝั่งกันแต่ก็อยู่บนเวทีเดียวกัน
ใช่ค่ะ
หนูก็ย้ายไปดูอีกฝั่ง
อ่ะอ่ะถือว่าสิบนาทีดูฝั่งนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งนึงนะคะ
เอาไม่
เหมือนศัตรูอะเหมือนศัตรู
เวทีเดียวกันอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วยังไงแม่งไม่เห็นว่ามันจะจุดเด่นมันเป็นอะไรเลยที่เมื่อกี้ที่เต้ยเหรอเต้บอกว่ามันจะเด่นเออ
ครับจริงๆแล้ว Midsummer Night's Dream ฉบับของ ไอ ซี ที ศิลปากรเนี่ยนะครับ ต้องบอกว่าเป็นละครที่เราจะได้เห็นถึงความเป็น art นะครับ แล้วก็หลักการทางนิเทศศาสตร์อยู่ในละครเรื่องเดียวกัน แบบนั้น
เอาเรื่องอื่นเขาก็มีนี่ art ด้วย แล้วก็นิเทศศาสตร์ก็ต้องสื่อสารแล้วไงล่ะ
ใช่ครับเราจะเห็น
ต่างยังไงล่ะ
สมมติว่าอ่ะซื้อบัตรใช่ไหมครับเข้าไปดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าลักษณะของละครเนี่ยเป็น
เออ
minimalist นะครับหรือว่า suggestive นะครับ
minimalist
minimalist ก็คือคืออ่ะเราอาจจะดูละครแบบว่าเวที
แปลว่าอะไรไวๆ
นี่เราเรานี่ให้พี่ละครหน่อย
เล่าหน่อยเล่าหน่อยอะไรอะไรอะไรเรื่องนี้เลย
ให้
เดี๋ยวจุฬาเอาปริญญาคืนเดี๋ยวอักษรเดี๋ยวอักษรเอาปริญญาโทคืนยึดคืนไปเลยอ๋อให้น้อง
ครับก็คือ minimalist ก็คือเหมือนว่าเราโอเคเราอาจจะเห็นแบบว่าละครเวทีโอ้โหอาจจะฉากอลังการแต่ของเราคือเป็นฉาก minimalist คือเรียบง่ายแต่ว่าหรูครับผมสไตล์
เอา
เรียกง่ายแต่สื่อ
ใช่ คือเราจะเปิดโอกาสให้ผู้ชมอะค่ะได้ใช้จินตนาการในการรับชมด้วยคือสนุกกับ
ไม่ได้ว่าขี้เกียจทำฉากแต่ว่า มันคือสไตล์ของ
คือว่าทำฉากให้เขาครับว่าอ่ะอยากเขียนได้มาเขียนไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
คือนอกจากดูคือในเรื่องเนี้ยมันมีจินตนาการเยอะแยะ มีเทพ มีมีมนุษย์ มีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เป็นเรื่องของจินตนาการแล้วเนี่ย คือคนผู้ชมเนี่ยยังสามารถดูและใช้จินตนาการของตัวเองไปด้วย คือสนุกทั้งสองแบบ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วถามหน่อยอ่ะอ่ะมนุษย์กับมนุษย์อ่ะถึงตอนนี้ถามหน่อยยังไง
ครับเรื่องจะเริ่มที่อ่ะเดี๋ยวแนนเล่าเรื่องที่มนุษย์ก่อน
ฝ่ายมนุษย์ก่อนนะคะ ก็คือเรื่องเนี่ยเริ่มมาจากความรักค่ะของของเอ่อเฮอร์เมียกับไลเซนเดอร์หนูเป็นเฮอร์เมียหนูเล่นเป็นเฮอร์เมียนะคะ ก็คือเขารักกันอยู่แล้ว แล้วทีนี้พ่ออะบังคับให้แต่งงานกับดีมิเทรียสค่ะ ซึ่งดีมิเทรียสเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเข้ากับฝ่ายพ่อได้ดีอะไรอย่างนี้พ่อก็จะรักมากก็เลยบังคับให้แต่งงานกัน แต่ดีมิเทรียสเนี่ยมีคนรักอยู่แล้วชื่อเฮเลนามันก็เลยเป็นเรื่องที่วุ่นวาย เฮอร์เมียเนี่ยรักกับไลเซนเดอร์ก็พยายามหาทางที่จะอยู่กับไลเซนเดอร์ดีมิเทรียสก็อยากจะอยู่กับเฮอร์เมีย และเฮนาก็อยากจะอยู่กับดีมิเทรียสมันก็เลยเป็นรักที่อลวนอลเวงอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
อื
ใช่
ม
โดย
ความรักที่มันไม่ลงตัว
คือ
ใช
นะมันก็จะ
ใช
่
เห็น่แบบว่ากลเม็ดของแต่ละคนที่แบบว่าวิธีการที่จะทำให้ตัวเองได้ดั่งใจอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือนอกจากมันจะอลเวงฝ่ายมนุษย์แล้วเนี่ยมัน
อืม
ระเวงฝ่ายพรายด้วยเหมือนกัน
เทพนี่ ค่ะ
เออ
อืม
คือตัวโอเบรอนก็จะมีสีภรรยาคือไททาเนียเป็นราชาราชินีคู่กัน
อืม
คราวนี้พอคู่รักเนี่ยก็คือหนีผ่านป่ามาในป่าก็จะมีภูตพรายสิงอยู่
อืม
ครับผมก็คือกำลังทะเลาะกับภรรยาอยู่เหมือนกันโอเบรอน
อ๋อ อืมอืม
คราวนี้ก็คือโอเบรอนก็คิดว่าพยายามเอ่อจะจะแก้แค้นภรรยาหรือว่าจะแกล้งพอมนุษย์เข้ามาก็กลายเป็นโดนลูกหลงไปด้วยคราวนี้กลับเป็นอลวนยิ่งกว่าเดิม
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
โอ้โหเรื่องราวมันซับซ้อนเนาะ
ใช่ ใช่
อ๋อละคร
คือเรื่องนี้เนี่ยจะ
สนุกมาก
ละครยาวแค่ไหนคะ
อ่า
สองชั่วโมงครับ
สองชั่วโมง
ครับ
สองชั่วโมง
ค่ะมีทั้งหมดห้าองค์
ห้าองค์ครับ
ใช่จริงๆเราต้องบอกว่าบางคนหลายๆคนถ้ากดคนที่เรียนละครเนี่ย Midsummer Night's Dream นี่คุ้นเคยคุ้นเคยเป็นอย่างดีแล้วก็จริงๆแล้วความยาวของเชคสเปียร์เนี่ยคือห้า
ใช่เลย ครับ
ยาวมาก
องค์
อืม
แล้วก็สามชั่วโมงครึ่งแต่ว่าในแบบฉบับของเราเนี่ยเราเล่นให้กระชับฉับไวเข้มข้นให้เหลือสองชั่วโมง
อืม บางทีตัดไปเลยห้าฉากตัดไปเลย
ไม่ใช่ไม่ขนาด
คือดูเวลาอ้าวเฮ้ยไม่รู้เล็กเจ็ดฉากว่ะ
อ่ะปิดโรงละครปิดไฟ
ตัดเลยตัดเลย
ไม่ใช่ขนาดนั้นครับ
จบเลยก็แล้วกันจบเลยก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะใกล้ใกล้จบแล้วเงี้ยเหรอ
ต้องดูเวลาเรื่องตามเวลานะคะตาม
เออ
คือคือห้าองค์เนี่ยเราก็ยัง
แบบฉบับ
ใช่
มีเอ่อหลักสำคัญยังอยู่ครบหมดทุกอย่างเลย
อืม
ค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะมีดอกไม้มนตาเป็นเป็น
อืม
จุดเด่นของเรื่อง
จุดเด่นของเรื่องก็คือเป็นตัวที่ทำให้
เรื่อง
คู่รักเนี่ยสลับคู่กัน
อืม
อ่า
อะไรวุ่นวายเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นอย่างเพลงที่เราแต่งมาก็คือเพลงดอกไม้มนตรา
วุ่นวาย ครับผม ไม้มนตรา
เออ
ค่ะ
อืมคราวนี้ว่าเมื่อกี้เขาโชว์เพลงในทางนี้เอาอะไรมาโชว์มีไหม
อ่ะหน้าตาพวกเราฮะ
หน้าตาใช่
อ๋อเอาหน้าตามา
ต้องโชว์เล็กๆน้อยๆแอคต้อง acting เล็กๆน้อยๆให้ดูหน่อยไหมล่ะหรือไง
เออหรือยังไงแต่ว่าก่อนอื่นเราจะไปเบรกกันก่อนแล้วกลับมาด้วย
อยากดู ใช่
อ่าครับ
มีโชว์ไม่มีโชว์ว่ามาเออ
อ่า
เราต้องมีเราจะให้น้องเตรียมตัว
โชว์อะไร
โอเคค่ะ
เก้าสิบสี่อี
แล้วก็มันตาย
เอฟเอ็ม
เรียนครับผมตอน
เลิก
เย็น
เย็น
เลิกเรียน
อยู่กันจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเลยค่ะ
ก็ดึกเลยเนาะกลับบ้านดึกเลยเนาะ
ซ้อมกันมานานหรือยังซ้อมกันมานานยัง
สองเดือนกว่า
และอาจารย์ อาจารย์ปุ๊ แล้วคนกำกับล่ะ
ดูแลด้วย
ก็คืออาจารย์ศิริ
อาจารย์ศิ
อาจารย์
นาถเกียรติ
รินาถ
ศิรินาถเก
ประภัย
อ๋ออาจารย์
ครับผม
ประภัย
อาจารย์ก็อยู่ด้วยใช่ไหมล่ะ
ศิรินาถกำกับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อาจารย์ก็ต้องเป็นคนกำกับ
อาจารย์ก็มาหรือเปล่าวันเนี้ย
อาจารย์ไม่มาอาจารย์
อาจารย์ไม่มา
อาจารย์ก็ต้องเป็นคนกำกับ
จริงๆพวกเราเพิ่ง นักแสดงสองคนเพิ่งซ้อมอะครับ
มานี่ไงฉันก็เห็นอาจารย์มาอยู่น่ะ
อันนี้อาจารย์อาจารย์ปุ๊ก
อันนี้อาจารย์ปุ๊กครับ
อันนี้อาจารย์
ค่ะอัน
ผม
ปุ๊กเป็นที่
นี้คือ
อ๋อ
ปรึกษ
ที่ปรึกษา
ที่
า
ทุกเรื่องเลยจริง
ปรึกษาเลือกเรื่องเลย
เรื่องงงเรื่องเงินก็ถามนางได้เลย
ๆใช่
ต้องครับ
อ่ะ
ขอหวยก็ได้นะ
ใช่ อ่าอันนี้แล้วแต่ <laughs> ต้องไปขู่ตัว
เดี๋ยว
ขอหัวอาจารย์
อาจารย์
อาจารย์โผล่อาจารย์บอกมาว่าขอบใจอาจารย์โผล่ออกมาแล้วตอนนี้อาจารย์ก็ได้สิงเสาเราอยู่
ขอหัวอาจารย์
เดี๋ยวเข้าขึ้นเสร็จเราต้องไปซ้อมกันต่อที่
เออ
จริง
อ๋อเหรอ
เอ ยูเอ
เหรอ
นี่เราเราเพิ่ง
ใช่ครับ
ใช่นี่คือซ้อมอยู่
อ๋อละครลงโรงแล้ว
ซ้อมอยู่บน
แล้วคือ
นี่เนาะ
เวที
เบรกตัวออกมา
แล้วก็แบบวิ่งลงมาเลย
เออเออเออ
สมควรต้องเราต้องลดเลยนะต้องมาก่อน
อ่ะ
ใช่
ลูก
เออ
ครับผม
ขึ้น บี ที เอส มาเลย
อ่ะไหนลองหน่อยซิว่าถ้าเราไปในละครเรื่องนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้าง
อ่ะโอเค
อ่ะเดี๋ยว in character แล้วกันนะ
อืม
สวัสดี
โอ้นี่มันอะไรกันแสนประหลาด ข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
สวัสดีเจ้ามนุษย์นี่คือป่าแห่งภูตพราย
ท่านราชา นางนี้เป็นใครกันท่านราชา
<laughs> นางนี้เป็นมนุษย์ผู้ใดกันกล้าเข้ามาในถิ่นของข้า
นี่มันอะไรกัน คุณพระ
อยากรู้ว่าเป็นอย่างไรต่อต้องไปชมในละครเรื่อง A Midsummer Night's Dream
Summer Night Dream ค่ะ
ครับผม
อ๋อ
โอเคหนึ่งสองสถาพรเถิดอี
พรเถิดอี
เอฟเอ็ม
เอฟเอ็ม
มีสถาพรอี
เออสมพรปากเถอะ
เอฟ เอ็มด้วยนะ
อ่ะมนุษย์และมนุษย์ทั้งหลาย
ฉันขนลุกขนชันนะเออ
ได้ข่าวว่าเต้นี่เป็น พี อาร์ เฉยๆ
แต่ว่า
สามารถไป
แต่ว่า
เอานำไมค์กลับไปด้วยสินำไมค์กลับไปด้วย
นางสามารถจะร่วม acting กับ
นางสามารถร่วมแสดง
กับเพื่อนพ้อง
แล้วไม่เลือกที่จะเป็นมนุษย์
ที่จะเป็นอมนุษย์
เลือกที่จะเป็นอมนุษย์น้องให้น้องอะไรนะตีตี้เหรออะไรเออเออให้นางเออแล้วหนูมี
เออ เออ
โอเค
เออ
อันนี้แน่เออหนูมีไมค์อันนี้เอ
เอาโอเคครับผม
เออก็แบ่งแบ่งกันนะลูกน้ำไม่นะลูกนะ
อ เออ
ครับผม
เออ
คราวนี้ว่าเออเรานึกออกแล้วว่าจะไปเห็นมนุษย์เห็นอมนุษย์เห็นปงเห็นป่าซึ่งก็อยู่ในแต่จินตนาการของเราเพราะว่านี่เป็นละครแนว
ได้ละ
แนว
เป็น romantic comedy ครับ
romantic comedy ค่ะ
อ๋อเออเออนะเออ
จะสอดแทรกมุกเยอะแยะมากมายผสมกัน
มีมุกครับผมใช่
อ๋อเหรอจะดูตลกเหรอจะฮา
ก็ต้องไปดู
ก็ที่มีตลกด้วยแล้ว
เหรอ
มีตลกด้วยคือ
ก็มีแนวแฟนตาซีด้วยอืม
เรื่องนี้จริงๆมันก็จะมีดราม่าของแบบความเครียดของคู่รักที่ไม่ได้รักกันไม่ได้สมหวังแต่ในความดราม่าในความที่มันทะเลาะกันเนี่ยเรา เราน่าเครียดแต่ว่าคำพูดของเราอ่ะมันตลก
เอ
ค่ะ
ก็
อเออ
อ่า
ต้องไปดูเนาะต้องเป็น
ต้องไปดู
ใช่
ยังไง
สถานการณ์
ต้องไปดู
เนาะ
มันเครียดแต่ว่าคำ
ครับผม
เออ
พูดของเรามันจะทำให้ดูตลกเออ
ใช่
อ่า
คราวนี้อย่างนี้หน่อยก็พูดถึงเรื่องการซื้อบัตรหรือว่าการจัดแสดงเพราะว่าได้ข่าวว่าเล่นสั้นมาก
ใช่ครับ
สามรอบครับ
เราเล่นกันสามรอบการแสดง
สามรอบ
บอก
ครับ
เท่านั้น
มันมีรอบไหนบ้างจ๊ะ
เราก็จะมีเอ่อวันศุกร์นี้ครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกวันศุกร์เนี่ยจะเป็นรอบหนึ่งทุ่มนะครับแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ยี่สิบห้า
ครับ
ยี่สิบหกนี่จะเป็นรอบบ่ายสาม
บ่ายสาม
สามโมงครับ
โมง
วันละ
ที่นะ
ไปแล้ว
รอบเหรอ
ครับผม
ทำไมไม่ไม่ไม่ควบสองล่ะเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่เขา
วันละรอบค่ะ
อ๋อของดีจะมีน้อยครับคุณ
จะควบนะ
ใช่ครับผมเพราะนั้นต้องรีบมาดู
อา
จ้ะจ้ะ
ครับผม
เขาจะต้องรีบจองบัตรนะจ๊ะเผลอ
<laughs>
ถูกต้อง
หลับแป๊บๆเดียวตื่นมาเฮ้ยตายแล้วไม่ทันนะ
ไม่ทันนะจ๊ะคือเล่นไปแล้วไม่ใช่บัตรหมดบัตรหมดอ่ะ
ใช่ครับอย่างนั้นเลย
เออ
บัตรตอนนี้ซื้อที่ไหนนี่
อ่าเอ่อถ้าอาจจะข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ไปคลิกได้นะครับที่แฟนเพจของเรานะครับ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ก็ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ละคร ไอ ซี ที ศิลปากรภาษาไทย
ภาษาไทยค่ะ
ภาษาไทยนะครับ
นะครับ
ละคร ไอ ซี ทีไปเลยเนาะ
ที่ศิลปากร
ใช่ครับผม
ครับผม
บัตรแพงไหมนี่
แบบราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทกับหนึ่งร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท
น่าไปสนับสนุนนะวันศุกร์
ครับผม ใช่ครับผม
เออ
นี้ทุ่มหนึ่ง
ถูกต้องครับ
เสาร์อาทิตย์บ่ายสองนะถ้าว่าง
สามโมง ใช
ค่ะ
เออ่ไปกันแต่เที่ยงเที่ยงในในในเรียกเรียกผู้ชายพวกเรื่องหน้าตาดีๆมาหน่อยสิเรียกคนหน้าตาดีๆมายืนมุงข้างหลังหน่อยเพราะอะไรรู้ไหม
เออ ทำไม
จะได้เจอบุคคลเหล่านี้
ใช
เ
ใช่ครับ
่
ออจะเจอพวก
เอาทีมงานมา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 ออตรงนี้หน่อยสิฉันเห็นตอนเดินมาประมาณสามสิบคน
ไปเรียกสิเออ มาออหน่อยมา
ไม่เข้า
ไม่
ออ
สามคนฉันเพลีย
ถึงไม่ถึง
หน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเผื่อว่าเออเห็นจากในนี้
นะ
เอาเห็นตีตี้เอ๊ะเห็นแล้วก็ไม่ได้ว่าจะหิว
เออ แต่ว่าทำไม เอส เอส ส่งมาบอกไง
อาจารย์
อยากโดนอะมนุษย์ย่ำยีจังเลย
เออ
แต่ว่า ครับอานะ
ครับ
อา
อามนุษย์
อาตุยหนุ่มเสื้อขาวกางเกงขาดน่ากินอ่ะเออ
ข้างข้าง
กับ
ข้าง
นอก
กระเทยสาวห้าวเป็นทอม
นอก
นะจ๊ะไหนดูซิกระเทยสาวห้าวเป็นทอมไหนๆเข้ามาดูโผล่หน้าเข้ามาให้หมดเลยเข้ามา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 
เออ เออเอาเข้ามาข้างในสิเธอ
หัวหน้าเข้ามา
เข้ามาเรียนเชิญใครที่ยังไม่ได้เข้าเข้ามาหน่อยเอ
พวกเธอนั่นแหละ เออโชว์หน้าโชว์ตาหน่อย
อโชว์หน้าโชว์ตาหน่อยดูซิว่า
เข้ามาเลย ใครเข้ามาเลยนะครับ
A A U A เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ทำไมไม่เข้ากันมาล่ะ
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้ามาเลยลูก
เข้ามา
เข้ามาเลยครับ
ทุกคนเลยทุกคนเลย
นางฟังไม่รู้เรื่อง
ทุกคนเลยทุกคนเข้ามาหมดเลย
ใครที่คิดว่าจะทำให้
yes
เดี๋ยวฉันไปเชิญนางไม่ล่ะหรือยังไง
บัตร ใคร
ไม่เข้ามานะ
ใครคิดว่าจะ
วายวายเธอเชิญเข้ามาสิ
ใครคิดว่าที่จะทำให้บัตรขายได้
เออมันเรียกร้องคะแนนสนใจหน่อยสิ
เออเออดูเอาเองก็แล้วกันแต่นี่คือส่วนหนึ่งนะ
ใช่
ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เอาเข้ามาอีกเข้ามาอีกเข้ามาบิด
เข้ามาให้เต็มห้องเลยอ่ะเออฉันชอบฉันชอบ feel นั้นเออ
ที่เหลือตอนนี้อยู่โรงละครครับซ้อมใหญ่อยู่
เออก็จะมีแบบว่าให้ไปดูกัน
มากันนะ
ต้องบอกว่าเราเล่นที่ เอ ยู เอ นะครับหอประชุม เอ ยู เอ ราชดำริครับ
ราชดำริ บี ที เอส
ไปจองหน้างานได้ไหมคะ
เอ่อโทรไปจองดีกว่าครับ ก็เช็คด้วยว่าอ่ารอบนี้กันนะครับที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก แปด แปด สอง สามถึงสี่ครับ
นะอะไรนะ
ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก แปด แปด สอง สามถึงสี่ครับ
แปดสองสามถึงสี่
นะครับ
เออ
ก็เรามีบัตรเอ่อสามรอบการแสดงนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นะครับ ก็โทรไปจองได้นะครับ
รีบกันหน่อยนะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แล้วค่ะ
ครับผมเป็นละครที่ว่าครบรอบ สิบ ปีคณะ ไอ ซี ที นะครับผมละครใช่ใครที่แบบว่าติดตามมา สอง ปีแล้วปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับผม
ใช่
ใช่ค่ะ
คอละครเวทีต้องตกอกตกใจเพราะว่านักแสดงทั้งหมดเนี่ย
ยี่สิบแปด คน
ค่ะ
ซึ่งถือเป็นสเกลใหญ่มาก
ใช่แล้วก็ใช้พลังมากในการแสดง
ครับ ครับผม
แล้วยี่สิบแปดคน
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะนะสุดท้ายก็ฝากไปกันเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อ่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะคะขอชื่นชมนะคะในความสามารถ
เป็นเด็กๆน้อยๆอยู่เลยเนาะ
แล้วก็รวมถึงน้องๆจากคณะอื่นก็เช่นเดียวกันนะไก่คุ้ยก็ทาเลนก็เป็นเวทีที่เราอยากให้ทุกคนได้มาเสมอนะคะก็ที่จริงก็ขอบคุณท่านอาจารย์ทุก
ใช่ด้านหลัง ค่ะ
ๆ ท่านที่สนับสนุนวันนี้เราเห็นความน่ารักอาจารย์ก็พามาด้วยเนาะ love
อาจารย์ก็ไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย
ใช่
ทำเพื่อนักเรียนนะ
ใช่ไหม อาจารย์ก็แบบ
นี่แล้วอาจารย์อาจารย์ที่คณะนะ
เป็น the best เลย
อาจารย์แอนจ๋าก็กันโชคคุณอามา
เออว่า
กันโชค
กันโชคเลย
แอนจ๋าก็กันโชคคุณ
รุ่นน้องที่อยู่ที่คณะนี้ก็บอกว่าพี่ต้องช่วยโปรโมทหน่อย
ฝากหน่อย
ฉันก็ต้องโปรโมทให้ว่านางหล่อไงที่ฝากมาไงนะ
เออ
ฉันก็ต้องจัดหนักจัดหนักให้หน่อย
ว่างๆก็พาเด็กผู้ชายหน้าตาดีๆนะ
วินไหมครับวิน
วินนี่ไงอีวินนี่แหละบอกฉันนี่แหละ
มาดิวหน่อยดิวหน่อยนะคะเอาขอบคุณแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ
เออ ค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะจ๊ะ
อย่าลืมไปดูนะครับ
จ้าอ่าทีนี้นะจ๊ะส่งคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยนะคะ